สวัสดีค่ะ พี่
Ciao ciao, bye bye.
เอ้ยอาหารเช้า โอ้ยง่ายๆไม่ได้เรียกอาหารเช้าเราแบบนี้นะคะ เรียกแบบว่าทั่วไปตอนเช้าๆนะคะ นี่กาแฟ แล้วเช้าสดใสไหมสดใสไหม <laughs> ทักทายกันเนาะนะคะจ้านะคะทำคลิปนะคะทำคลิปนะคะนี่อันนี้น้ำมะนาว มีกล้วยด้วย มีกล้วยยี่พึ่งยี่พึ่งยี่พึ่งนะคะนี่มีกล้วยหอมนะคะกล้วยหอมป้าเขา กล้วยหอมป้าก็นี่กาแฟพี่พลอยมีไข่ด้วยนะคะ มีไข่หนึ่งใบนะคะ ง่ายๆค่ะนะคะ มีขนมปังหนึ่งแผ่นแค่นั้น ไม่ ขาดไม่ได้กล้วยน้ำว้าส้มของพี่พลอย กล้วยน้ำว้าส้มของพี่พลอยนะคะ อาหาร นี่นะคะ อร่อยค่ะ อร่อย อร่อย ป้าเขาไปซื้อแหมบำรุงจังเลยนะ กินกับนม ใส่กับนม นะคะ อาหารเช้าก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะ เดี๋ยวสายๆก็นั่งคุยกันนะคะ ตอนนี้ต้องใส่เจ๊กหนึ่งกับลุงเต้ไลฟ์อยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย เมื่อคืนนอน4 ทุ่มพี่พลอยตื่น โอเควันนี้อากาศดีฝนไม่ตก <laughs> บางวันก็ฝนตกนะที่พี่พลอยอยู่เนี่ย เมื่อคืนนอนหลับดีนะคะ รวดเดียวเช้าเลยอ่ะก็เลยมีแรง <laughs> ปกติเราจะเพลียพี่พลอยเดี๋ยวนี้นอนดึกไม่ค่อยได้อะค่ะนะคะ แบบว่าบางครั้งแบบว่าเราใช้สมองเยอะอะ กลางวันอะพี่พลอย ทำคลิปเนาะ ทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็ไปดูเพื่อนๆทำโน่นทำนี่วันหนึ่งก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ เพราะว่าพี่พลอยทำไอ้นั่นด้วยทำเพจด้วยเนาะอะไรประมาณนี้ทำเพจด้วยมันก็เลยยุ่งๆอะไรประมาณนี้ ว่าเวลามันก็เลยแบบว่าบางทีจะไปข้างนอกกันก็ต้องเจียดเวลาไป <laughs> ค่ะก็ไม่เป็นไรเนาะอะไรประมาณนี้ ถ้ามีธุระเราก็ต้องไปเนาะถ้าไม่มีธุระก็ไม่เป็นไร
Hot.
<laughs> เนี่ย ชีวิตประจำวันของพี่พลอยตื่นเช้ามาก็คือว่าแค่นี้อาหารเช้าแค่นี้นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ย แค่นี้เยอะมากๆเลยเหมือนกับบอกข้าวจานหนึ่งแหละ แต่ว่าทานข้าวตอนเช้าพี่พลอยก็ทานไม่ค่อยได้ แล้วก็ทีนี้ไปทานอีกทีนึงก็เที่ยง บางทีก็บ่ายโมงบ่ายสองนู่นบางที <laughs> มันไม่หิวเนาะแต่ก็ต้องทานอะไรประมาณนี้ แต่กลางวันต้องเป็นข้าวค่ะ แล้วตอนเย็นบางวันก็ ไม่ใช่ข้าวแต่ข้าวก็ข้าวนิดนึงกำปั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้กำปั้นหนึ่ง ต้องรักษาสุขภาพเนาะอายุพี่พลอยเยอะแล้วนะคะโอ้ยมีลูกมีหลานแล้วอ่ะ มีหลานก็น่ารักนะคะ หลานก็มีหลานอีกคนนึงมีหลานคนนึงอีกคนนึงเขาก็โตแล้วเนาะหลานพี่พลอยอีกคนนึงเขาก็โตแล้วนะคะ นี่ก็11 12 ขวบแล้วมั้งคนนั้นก็โตแล้วแต่อีกคนนึงนะคะน่ารักนะคะหลานก่อนนี้นี่คือเหมือนเหลนนะคะเหลนนะ น่ารักนะคะ5 ขวบกว่า สวัสดีครับย่าสวัสดีครับย่านะ <laughs> เขาพูดภาษาอังกฤษกับป๊าเขาพูดภาษาอังกฤษกับป๊าถามเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งมากเลยเขาเรียนของโรงเรียนเอกชนเนาะ ภาษาอังกฤษเขาจะออกมาแบบเป๊ะอ่ะ <laughs> ไอเรายังไม่เป๊ะเลยเรายังไม่เป็นเลยไม่ค่อยเป็นด้วย นี่ก็เล่าสู่กันฟังเนาะ ชีวิตประจำวันของพี่พลอยก็มีแค่นี้ไลฟ์สดเดี๋ยวก็ไลฟ์สดนะคะช่วง9 โมงกว่าๆตอนนี้ลุงเต้ กับเจ๊กหนึ่งอาจจะขึ้นอยู่ตอนนี้ ลุงเต้กับเจ๊กหนึ่งอาจจะขึ้นอยู่นะตอนนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นแยมนะคะเอาเนี่ย แล้วก็ไข่ใบหนึ่งก็แค่นี้นะคะ พี่พลอยง่ายๆแต่ว่าถ้าหวานเกินก็ต้องเอาออก เจ๊กหนึ่งพอเจ๊กหนึ่งลงแล้วก็มีลุงเต้ค่ะนะคะลุงเต้ก็เช้าหน่อยอะไรประมาณนี้ แล้วทางพี่พลอยก็จะขึ้นประมาณ9 โมง 9 โมงกว่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ9 โมงกว่าๆนี่แหละพี่พลอยขึ้น9 โมง9 โมงกว่าๆประมาณเนี้ยที่9 โมงเนี้ยพี่พลอยก็จะขึ้น พอขึ้นแล้วทีนี้ก็มี พอขึ้นเสร็จปุ๊บพอพี่พลอยลงเนาะก็มีบรรจงศิลป์ขึ้นนะคะเนี่ย FC พลังบวกเราก็จะอย่างนี้เนาะ พลังบวกเราก็อย่างนี้แหละไม่มีอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีเพลงนะคะมีเพลงศิลปินนะคะแบบว่าเพลงของพลังบวกเรานี่แหละนะคะพลังบวกเราช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะคนละเล็กละน้อยช่วยกันนะคะเมื่อวานพี่พลอยก็ช่วยไปนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย ช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะโอ้โห เกินเลยนะคะแล้วทีนี้ก็ส่งไปให้ครูเพลงแล้วนะคะครูเพลงนะอาจารย์พรชัยเป็นคนแต่งเพลงเนาะ แล้วทีนี้ก็ เพลงนี้จะขึ้นของเป็นวงของแม่นกน้อยเนาะแล้วทีนี้ ก็จะมีศิลปินหลายคนนะเห็นป๋าบุรฟิวบอกว่าทางเราก็จะมีหลายคนจะมีอาจารย์พรชัยแล้วก็มี น้องคำลานะคะแล้วก็จะมีรู้สึกว่าจะมีเจ๊กหนึ่งด้วยนะเห็นว่าแล้วก็มีแม่นกน้อยแล้วก็มีนักร้องในวงนะคะน้องใบเฟิร์นกับน้องชมพู่หรือว่ายังไงนี่แหละแล้วก็มีนักร้องชายเนาะเพราะว่ามันต้องร้องแบบว่าเป็นกลุ่มอะ แบบดีค่ะเพราะค่ะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยนึงนะคะพอช่วงที่ไลฟ์สดพอพี่พลอยไลฟ์สดเนาะพอช่วงที่พี่พลอยไลฟ์สดเนี่ยหรือว่าทุกคนไลฟ์สดเนี่ยเราก็จะเอามาเปิด เราก็จะเอามาเปิดเนาะ เราก็จะเอามาเปิดตรงนั้นนะเอามาเปิดแล้วทีนี้ มันก็จะมีความสุขอะเนาะพลังบวกเรามีความสุขมากเลยนะเพราะว่าพลังบวกเราตอนนี้เริ่มเติบโตแล้วนะคะช่องไหนช่องไหนก็มีคนดูนะขนาดช่องพี่พลอยช่องเล็กๆนะคะช่องเล็กๆจริงๆนะคะก็มีคนดูนะตอนนี้มี FC เหนียวแน่นเลยอะตอนนี้นะคะเพื่อนๆพี่พลอยที่อยู่ข้างนอกเนาะว่าอุ้ยนะคะช่องพี่พลอยคนเยอะมากเลยอย่างเงี้ยก็เป็นเพราะว่า FC ของเรานี่แหละแล้วพี่พลอยเป็นคนที่ว่ามีความที่ว่ารักมีความรักจริงใจนะคะมีความจริงใจกับน้องนะคะ มันซื่อสัตย์แบบว่ามันซื่อสัตย์กับทุกคนน่ะทุกคนที่ว่าพี่พลอยพูดออกมาเนี่ยก็คือความจริงหมด จะไม่มีอันที่ว่าแบบไม่มีความจริงเลยนะคะพี่พลอยจะพูดความจริงแล้วพี่พลอยก็อยากจะว่าไอ้ช่องที่ด่าเนาะพี่พลอยไม่อยากให้เขาด่าเลยอ่ะอยากให้มานั่งกับน้องมากกว่าเพราะว่าพี่พลอยเห็นแล้วอ่ะพี่พลอยจะไม่ซ้ำเติมใครนะ เมื่อคืนนี้พี่พลอยก็ไปดูอยู่ช่องนึงเนาะช่องแบบว่าช่อง สงสารน่ะช่องวงเก่าอ่ะวงเก่าเนาะพี่พลอยก็สงสารนะสงสารทุกคนมีปัญหากันหมดแหละ พี่พลอยสงสารนะพี่พลอยไม่ได้ซ้ำเติมเลยนะพี่พลอยไม่ซ้ำเติมพี่พลอยสงสารนะว่าคนเราชีวิตเราอ่ะต้องต่อสู้ต้องอะไรอย่างเงี้ยพี่พลอยแทบจะร้องไห้เลยอ่ะเมื่อคืนนี้นะพี่พลอยสงสารพี่พลอยบอกตรงๆเลยเพราะว่าพี่พลอยไม่มีอาฆาตนะคะว่า แต่ก่อนนี้เคยว่าฉันแต่ก่อนนี้เคยว่าฉันอะไรอย่างเงี้ยพี่พลอยไม่เคยอาฆาตไม่เคยอะไรเลยพี่พลอยไม่ว่าใคร พี่พลอยเมื่อคืนนี้พี่พลอยนั่งดูนะคะพี่พลอยเปิดดูนะพี่พลอยดูนะไม่ใช่ว่าดูแต่พี่พลอยไม่ได้เม้นไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะพี่พลอยดูนะพี่พลอยสงสารค่ะนะคะ เพราะว่าวงนี้พี่พลอยก็เคยร้องไห้มาแล้วเนาะอะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้พี่พลอยก็ร้องไห้นะเมื่อคืนนี้น้ำตาพี่พลอยซึมเลยนะอยู่คนเดียวนะแบบสงสารบอกตรงๆเลย แต่พี่พลอยก็ไม่อยากแบบว่าน้องแบบไม่รู้จะยังไงอ่ะพี่พลอยก็เลือกทางนี้อ่ะพี่พลอยเลือกทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนล้มแล้วอย่าข้ามพลอยคิดแค่นี้แล้วอีกอย่างหนึ่ง เขาว่าเราเยอะเขาว่าน้องเยอะทำไมก็จะต้องหัวเราะน้องด้วยเขาหัวเราะน้องเพื่ออะไร พี่พลอยอยากหัวเราะน้องเพื่ออะไรเพราะว่าหัวเราะน้องเนี่ยตอนนี้น้องเข้างานเยอะมากเลยนะน้องเข้ามางานน้องเข้ามาเยอะมากเลยนะ น้องก็ได้รับ รางวัล รางวัลทองนาลีทองด้วยเนาะกินนารีเนาะนาลีทองไอ้นั่นน่ะพ่อก็เรียกไม่ถูกกินนารีทองเนาะน้องก็จะได้ไปรับวันที่28 29นี่แหละน้องก็สัมภาษณ์ด้วยสัมภาษณ์ลูกทุ่งมหานครอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ไปรับรางวัลเนาะน้องก็มีงานนะคะอย่าลืมนะคะเพลงกอดใจเฮลาแน่นะคะตอนนี้ก็สื่อ400,000 กว่าแล้วเนาะนะคะช่วยๆกันนะคะแล้วก็จะมีเพลงอยากกอดภูเขาใกล้จะออกแล้วนะคะเดี๋ยวจะทำ MV เร็วๆนี่แหละแต่ไม่รู้จะเป็นวันไหนเนาะวันที่24ก็ไม่ทันเนาะ24ก็ไม่ทันอยากมาทำ MV เนาะอยากให้น้องก็จะทำ MV แล้วก็ปล่อยเพลงนะช่วยๆกันเชียร์นะคะเพื่อนๆพี่ๆนะคะคนล้มอย่าข้ามเนาะพี่พลอยก็นั่งดูอยู่เมื่อคืนนี้พี่พลอยก็นั่งดูนั่งคิดพี่พลอยไม่มีใจอิจฉาริษยาอยู่แล้วไงพี่พลอยเป็นคนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่านั่นกันเลยเนาะนะคะอยู่ด้วยกันคุยกันดีกว่าแล้วอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ บางช่องพี่พลอยเห็นนะเป็นช่องที่ใหญ่นะคะเป็นช่องที่ใหญ่คนเยอะมากเวลาพี่พลอยขึ้นเนี่ยนะบางทีขึ้นแล้วก็แบบเขาขึ้นอะไรเงี้ยคนจะเยอะมากเมื่อคืนนี้พี่พลอยก็เข้าไปดูเนาะพี่พลอยก็สงสารเนาะมีคนดูอยู่10 กว่าคนสูงสุด22 คน20 กว่าคนประมาณนี้นะคะแล้วก็17 คน11 คนนะคะลงมาลงมาเหลือ7 คนอะไรประมาณเนี้ยพี่พลอยก็ว่าโอ้ยนะคะแบบว่าเขาคิดแบบนั้นเนาะถ้าเขาไม่คิดแบบนั้นนะเขายังรุ่งเหมือนเดิมเนาะในเมื่อก็จิตใจเขาไม่ดีแบบนี้แหละเขาบอกเขาต้องการความถูกต้องถูกต้องตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปว่ากันเนาะคลิปนี้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่พลอยก็ดื่มกาแฟต่อ